สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ เขาถูกเรียกตัวกลับมาจากวันหยุดพักร้อน เพราะมีสถานการณ์พิเศษ แล้วเขาก็เจอกับเพื่อนร่วมชะตากรรม หน่วยรบพิเศษเกลือ ค่อยดูเป็นหน่วยรบพิเศษเกลือสักที เพราะมีทีมแล้ว เขาจึงเข้าไปรวมทีมนั้น หน่วยรบพิเศษเกลือ วันนี้พวกคุณได้สมาชิกใหม่ ถึงแม้เขาจะเป็น หน่วยรบพิเศษเกลือรุ่นเก่าก็ตาม แต่เขาก็ยังถือว่าเป็นหน่วยรบพิเศษเกลือ เพราะงั้นเขาเข้าร่วมหน่วยนี้แหละ หน่วยฟรีดอม หน่วยอิสรภาพ หน่วยอิสรภาพรับหน้าที่ปฏิบัติงาน แล้วเขาก็ขึ้นเครื่องบินยานลำเลียงพลของหน่วยรบพิเศษเกลือ ภารกิจก็ดูจะง่ายๆ มีกองกำลังทหารปฏิวัติอยู่ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่ง หน่วยรบพิเศษเกลือถูกส่งไปจัดการ แล้วเพื่อนร่วมทีมบอกลุงคาดเข็มขัดด้วย แล้วเขาก็คาดเข็มขัดตามคำแนะนำของเพื่อนร่วมทีมอิสรภาพ แล้วยานก็ขึ้นบิน แล้วระหว่างที่ขึ้นบินนั้นเองภายในหน่วยก็อธิบายภารกิจ เราต้องไปจัดการเด็ดหัวหน้าคณะปฏิวัติ ผู้ที่ยึดค่ายทหารแห่งหนึ่งไว้ แล้วเมื่อยานของหน่วยรบพิเศษเกลือบินเข้าน่านน้ำน่านฟ้าของกองทัพ ค่ายนี้ก็โดนปืนต่อต้านอากาศยานยิง แรงระเบิดกระทบเข้ากับตุ้มตามระเบิดสองนัดเข้าเต็มๆยานหน่วยรบพิเศษเกลือ และยานหน่วยรบพิเศษเกลือก็แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ โดยที่คนขับอยู่ข้างบน ส่วนคนที่อยู่ข้างในก็ตะแคงหน่อย บอกแล้วลุงคาดเข็มขัดไว้ดีที่สุด